ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยมได้รับฟัง คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า กรรมกิเลส คำว่ากรรมก็คือการกระทำ กิเลสก็คือเครื่องเศร้าหมองใจ กรรมเครื่องเศร้าหมองใจ หรือว่ากรรมเครื่องเศร้าหมองที่ ทำให้ใจมัวหมอง ถ้ามีการกระทำกรรมทั้งสี่อย่างนี้แล้วเนี่ย ก็จะทำให้ผู้กระทำนั้น มีความเศร้าหมองใจ ในข้อแรกก็คือ ปาณาติบาต การทำชีวิตสัตว์ให้ ตกล่วงไป หรือว่าการ ทรมานสัตว์ จนถึง กับการ สิ้นชีวิต ถ้ามีการ ฆ่าสัตว์ เมื่อฆ่าแล้วเนี่ย สิ่งที่จะติดใจของผู้ทำก็คือ มีความเศร้าหมองใจ และบาปกรรมนั้นก็จะติดอยู่ที่ใจก็คิดถึง สิ่งที่ตนเองทำอยู่ตลอดเวลาแม้ว่า วันเวลาจะผ่านไป นานกี่ปีก็ตาม ก็จะคิดถึงเพราะว่า ความชั่วที่ตนเองทำนั้นมันติดอยู่ที่ใจ มันทำให้คิดถึงทีไรก็เศร้าหมอง ในประการที่สองก็คือ อทินนาทาน การถือเอา วัตถุสิ่งของ ทรัพย์สินเงินทองที่เจ้าของก็ไม่ได้ให้ ด้วยจิต คิดจะลักคิดจะขโมย สิ่งเหล่านี้ก็ ทำให้คนอื่นมีความเดือดร้อน ทรัพย์สินของใครใครเขารักเขาก็หวง แต่ว่าเมื่อ มีผู้ที่ไป ลักขโมยวัตถุสิ่งของเข้ามา เจ้าของก็เสียใจ แต่ว่าผู้ที่กระทำกรรมก็คือไปขโมยวัตถุสิ่งของ ถึงแม้ว่าจะได้วัตถุสิ่งของคนจับไม่ได้แต่ว่า ก็เป็นความเศร้าหมองใจ เป็น สิ่งที่ทำให้ใจของตนเองนั้นมีความเศร้าหมอง ในประการที่สามก็คือ กาเมสุมิจฉาจาร การประพฤติผิดในกาม การประพฤติผิดในกามใน ภรรยาสามี หรือว่าบุตรของคนอื่น เมื่อทำผิดไปแล้วนี่ก็ทำให้ เกิดความเศร้าหมองใจ ความเศร้าหมองใจนั่นแหละเป็นกิเลสที่จะเกาะกินจิตของตนไป และในประการที่สี่ก็คือมุสาวาท การพูดเท็จ การพูดเท็จก็คือให้การเท็จการพูดเท็จทำให้ คน เข้าใจผิด ทั้ง กรรมกิเลสทั้งสี่ข้อเนี่ย มันเป็นเครื่องเศร้าหมองใจของผู้กระทำ ไม่ว่าจะเป็นปาณาติบาตอทินนาทานกาเมสุมิจฉาจาร การพูดเท็จ เป็นกรรมที่ทำแล้วเนี่ยทำให้ใจของตนเองมีความเศร้าหมอง กรรมทั้งสี่อย่าง ผู้รู้หรือว่า นักปราชญ์ คนมีปัญญาเนี่ยเขาไม่สรรเสริญ และรวมทั้ง เป็นเหตุที่เมื่อกระทำไปแล้วเนี่ยจะทำให้ ผู้กระทำนั้นไป ตกนรก แล้วก็ผู้ ที่เว้นจาก กรรมกิเลสทั้ง สี่อย่างนี้ได้ คือไม่ทำกรรมกิเลสทั้งสี่อย่างก็ จะไปสู่สุคติได้นั่นเอง ฉะนั้นกรรมกิเลสทั้งสี่ข้อเนี่ยเป็นความเสียหายของผู้กระทำ เมื่อทำไปแล้ว ก็ตกนรกแต่ถ้าเว้นได้ ก็ไปสู่สุคติ อาตมาภาพนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ ญาติโยมได้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญา เจริญพร